ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเย่มชมวันนี้ผมก็จะมาบอกกิจกรรมชมครับซึ่งหลายคนรู้แล้วล่ะเนอะพี่คิดว่าหลายคนรู้แล้วแต่พี่ก็มาบอกชมเผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับนั่นคือกิจกรรมสายฟรีถ้าใครอยากรู้นี่กดไลค์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะผู้ชมครับโอเคไปดูกิจกรรมกันเลย กิจกรรมเข้ามาตรงหน้าประกาศผู้ชมครับนี่เลย กิจกรรมนี้ผู้ชมครับคิดใส่เต็มเน้นๆทุก map ผู้ชมครับก็คือเป็นกิจกรรมที่ว่าแจกบัตรผู้ชมครับบัตรสร้างห้องผู้ชมคู่ตัวป่วนผู้ชมฟรี3ใบเลยแจกมีสิทธิ์ได้ทุกคนได้ยกเซิร์ฟผู้ชมครับ GM แจกยกเซิร์ฟแน่นอนผู้ชมครับเพียงแค่เล่นผู้ชมครับ kill ศัตรูผู้ชมให้ได้30 kill ก็จะได้ตั๋วปืน1ใบผู้ชมแล้วก็ kill ได้40 kill จะได้ตั๋วปืน1ใบแล้วก็บัตร สร้างห้องน้ำชมคู่หูสัตว์เลี้ยงตัวป่วนน้ำชมครับถ้า kill ได้50 kill นะจะได้ระเบิดนะ skin ระเบิดฟรีไปเลยน้ำชมครับแชมเปี้ยนเป็นของคุณแล้วปลดปล่อย เป็นระเบิดน้ำชมครับ FF WS 2000เท่าไหร่เนี่ย2021น้ำชมก็คือเป็นระเบิดคือแบบว่า จะบอกเป็นของแรก็ได้น้ำชมครับเพราะว่ามันจะเป็นของที่ให้ในซีซั่นคือตามปีผู้ชมครับเป็นระเบิดของชัยชนะผู้ชมครับแต่พี่ไม่แน่ใจว่าเอฟเฟกต์เป็นยังไงผู้ชมครับพี่ก็อยากได้เหมือนกันเพราะว่าอยากสะสมไว้ผู้ชมครับเพราะว่ามันเป็นของฟรีและอย่างหนึ่งมัน เป็นระเบิดผู้ชมครับน่าจะเป็นของแบบว่าน่าจะไม่ได้มาง่ายๆผู้ชมครับเพราะว่าเป็นของจากงานเกมนะครับก็คือเป็นการจัดงานเกมในครั้งนี้ เพราะฉะนั้น แนะนำให้เอาไว้ผู้ชมครับการเล่นก็คือจะเล่นโหมดไหนก็ได้ตามสะดวกน้องคิดว่าโหมดไหนที่น้อง kill ได้เยอะที่สุดน้องก็เล่นโหมดนั้นผู้ชมไม่ว่าจะเป็นโหมดธรรมดา 44 ยกเว้นโหมดสร้างห้องผู้ชม 44 rank 44 ธรรมดาหรือว่าจะเป็นโหมด rank ทั่วไปก็ได้ผู้ชมครับคืนนี้พี่ก็จะไปเล่นใน stream ผู้ชมว่าคืนนี้พี่จะ stream นะครับถ้าใครถามว่าพี่เขาวันเสาร์อาทิตย์พี่ไปไหนครับพี่ไม่ stream พอดีว่า พี่ติดเล่นไปหน่อยผู้ชมพี่ก็ไม่ได้ stream อันนี้ก็คือลง rank แล้วก็ลบรัวๆผู้ชมครับคืออันนี้ ลงเล่นๆผู้ชมอย่าไปคิดเลยมากคือตอนพี่นอกรอบผู้ชมครับ ถามว่าเอ้ยทำไมพี่ไม่ stream เลยครับคือพอดีว่าพี่ติดเมนผู้ชมพี่ก็เลยไม่ได้ stream แต่วันนี้พี่จะ stream แล้วล่ะแต่รอพี่ทำกับข้าวเสร็จก่อนผู้ชมครับแล้วก็พี่จะพาไปเล่นกันใน rank ผู้ชมครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากเก็บตรงนี้แล้วไม่อยากเล่นคนเดียวก็สามารถไปเล่นกับพี่ใน rank ได้ หรือถ้าใครอยากเก็บง่ายๆผู้ชมครับก็คือปั้น bot มาตัวหนึ่งแล้วก็เอา bot มาดึง bot ผู้ชมครับจะทำให้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงที่พี่ทำคลิปลงไปในคลิปที่แล้วหรือว่าลงทำลงใน TikTok ผู้ชมมีคนดูเยอะเหมือนกันว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ มันเคยมาครั้งหนึ่งในระบบโค้ดนะผู้ชมครับแล้วก็จะมาอีกครั้งหนึ่งในไม่ช้าผู้ชมซึ่งตอนนี้ยังไม่มาผู้ชมเลเวลสูงสุดของสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็คือเลเวล7ปลดล็อก skin เลเวลปลดล็อก skin เลเวล3ผู้ชมครับ ลด cooldown ของ skin ตัวละคร 15%ผู้ชมครับง่ายๆว่าโคโน่จะกลับมาพังงาดเหมือนเดิม ถ้ามาปุ๊บพี่จัดแน่นอนผู้ชมครับ ไอตัวนี้แม่งโกงจริง คือทำให้โคโน่กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมผู้ชมครับก็ตามนั้นผู้ชมครับกิจกรรมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผู้ชมครับมีแค่นี้นะพี่ก็มาบอกแค่นี้แหละ พี่ก็ไม่รู้จะบอกอะไรผู้ชมครับ ประมาณนี้ครับข้างบ้านเปิดเพลงใหญ่เลยไม่รู้จะเข้า stream พี่หรือเปล่าเอ้ยจะเข้าอันนี้พี่ก็หรือเปล่าคุณผู้ชมครับส่วนกิจกรรมนี้ก็สุ่มไปแล้วใครอยากรู้ว่าเอ้ยสุ่มยังไงดีไหมก็สามารถย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้คุณผู้ชมครับก็เท่าที่พี่สุ่มดูมันก็โอเคนะแต่หัวขาวออกยากคุณผู้ชมเห็นเขาว่า20เนี่ยออกบ่อยคุณผู้ชมแต่ว่าพี่สุ่มไป ส่วนใหญ่พี่สุ่ม50แล้วพี่ได้เพชรตลอดเลย แล้วก็นี่คุณผู้ชมเห็นมาก็อย่างที่เห็นคุณผู้ชมพี่สุ่ม50แล้วพี่ก็ได้อะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมครับ ได้อะไรก็ไม่รู้แต่มีคนบอกว่าสุ่ม20ออกง่ายกว่าพี่ ชุดออกซ้ำอีกแล้วคุณผู้ชมครับ จริงไหมเนี่ยสุ่ม20ออกง่ายเนี่ย แต่สุ่ม20ก็ออกเหมือนกันคุณผู้ชม โอเคพอคุณผู้ชมครับคือเล่นต่อเดี๋ยวพี่จมนะคุณผู้ชมครับพี่ชอบจมคือแบบว่าพอเราเล่นมันบ่อยๆแล้วพี่แบบว่าเอ้ยมันได้วะเหมือนจะได้วะมันต้องได้แน่เลยอันนี้ได้ถาวรไปแล้วโอเคคุณผู้ชมครับจบแล้ว ได้ถาวรไปแล้วไม่รู้เอามาทำไม <laughs> โอเคคุณผู้ชมครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้สั้นๆนะคุณผู้ชมผมไปทำกับข้าวก่อนถ้าใครถามใส่พี่ทำอะไรกินครับวันนี้พี่ทำก๋วยเตี๋ยวคุณผู้ชมครับเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกคุณผู้ชมครับแต่ไม่ใส่เลือดนะคุณผู้ชมครับซื้อเป็น น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นคุณผู้ชมมาต้มกับน้ำแล้วก็ใส่ไก่คุณผู้ชมครับมันก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแล้วคุณผู้ชมครับประมาณนั้นนะเป็นเมนูง่ายๆนะคุณผู้ชมครับก็ ส่วนยี่ห้อน้ำซุปก็หาดูในเน็ตครับเขาไม่จ้างพี่ไม่บอกคุณผู้ชมครับไปแล้วบ๊ายบาย